เพิ่นเลยบอกว่านี่ล่ะเลขมันสิออกงวดสิมานี่ว่าซั่น
เออ
ตัวใดล่ะปู่ซั่นดอก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนครับ เอฟ ซี ครับ พ่อเซียน เพิ่น บอกว่า เลขปูชีปะขาวมาบอก เพิ่นสิเอาตัวหนึ่งออกสิเอาตัวหนึ่งใส่วสันครับ เอฟ ซี ครับผมนะก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อเซียน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ เอฟ ซี กับผม อ่ะพ่อเซียนบ้านฝายแดงครับไปฟังเพิ่นที่เว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะว่าอ่าตัวเลขเพิ่นปูชีปะขาวเพิ่นเป็นหยังคือมาเปลี่ยนครับ เอฟ ซี กับผมนะ ฟังพ่อเซียนที่เว้าสู่ฟังเลยครับเด้อเลขเปลี่ยนฟ้าแลบครับ เอฟ ซี ครับ
มามือนั่นเลยล่ะพ่อไหว
เอ่อมามามาเมื่อไหร่พอ
มามือไปสัมภาษณ์แล้ว
โอ้เมื่อไปสัมภาษณ์เพิ่นก็มาอีกติ
พอเราสัมภาษณ์แล้วผมยังแรงมันมาหาเนี่ย
โอ้ปูชีปะขาวน่ะเฮือน
เออ
โอ้
เพิ่นมาหา
เออ
เพิ่นเอาด่างมาให้ด่างแปดเส้นมาให้กลาง
เออ
ไม่กลางแล้วเพิ่นก็เลยพาไปเบิ่งไปดากลางสามแยก
เออ
บานี้ เขาเอาเนี่ยมาให้บัดเนี่ยก็มีแต่สีขาวไหม
เอ้า เนื้อสีขาว
เออ
เอา
เนี่ยเราเป็นเนี่ยเอ็นไหม
โอ้มีแต่เอ็นมีแต่หยังขนาด
เออมีแต่เอ็นหยังมีแต่เนี่ย
เออ โอ้
โอ้ยก็ที่ให้กินจังซี่สนอกเพิ่นว่าโอ้กินจังซี่ล่ะมึงว่าซั่น
เออ อืม
มึงมึง มึงเอาไปกลางเพิ่นว่าว่ามึงเอาไปกลางทางสามแยกเด้อว่าซั่น
อ้าว
เอาเอาไปกลางจังไดทางสามแยกสนอก
เออ
เพิ่นเอิ้นมันก็ซั่นเอาก็ซั่นก็เอากินเนี่ยนี่ว่าซั่น
เออ
เนี่ยมันก็เอ็นแหม
เออ
ด่างกระด่างแปดเส้นแหม
เออ
มานี่วันนี้ว่า มึงตีออกบ่ล่ะว่าซั่นบ่แล้วว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะมันมันตัวนี้ล่ะว่าซั่น
ด่างแปดเส้น
มึง เออ
ให้ไปกลางอยู่ทางสามแยก
เออ
เอาด่างคือไปกลางทึ่งทางบ่ได้กลางในน้ำบ่
บ่เพื่อที่ไปกลางทางสามแยก
โอ้
ไม่สนุกไปกลางยังในทางสามมันจังสิได้ป่าสนุก
เออ
มานี่คันบ่ได้ป่ามึงก็เอาเนี่ยมีแต่เนี่ยเอ็นมาให้มีแต่เอ็นอ้อยต่อย
โอ้บ่ได้ปลาแล้วเนื้อให้
เออ
อืม
มานี่มันตีออกเลขเพิ่นเลยบอกว่านี่ล่ะเลขมันสิออกงวดสิมานี่ว่าซั่น
เออ
ตัวไหนล่ะปู่ซั่นดอก เอามึงตีเบิ่งมึงตีมึงตีออกบ่ซั่นบ่ตีบ่ออกแล้วซั่นดอก
เออ
เฮ้ยสมองโง่ๆซั่นว่า
เออ
นี่ล่ะมันสิออกแปดศูนย์สามว่าซั่น
โอ้
เอา
เนื้อ ขาวขาว
เออ
มันเป็นศูนย์สบอนบ่เป็นหนึ่งบ่พ่อเซียน
บ่บ่ เคยเคยเห็น
อืม
เคยเห็นมันเคยออกมาแล้ว
เออ
มันออกเจ็ดศูนย์สาม
เออ
ฝันแบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเพิ่นมันนี่มันเป็นเนี่ย
เออ
เนี่ยเต็มอยู่เนาะเนี่ยมีแต่เนี่ยเอ็นไปเนี่ยบัดเนี่ยแดงยิ่งคือเงินเป็นเลียแดงเราบ่ให้เราจับทิ่มจับทิ่มออกเนาะกินแต่เนี่ยเอ็นนี่มึงเลย
เออ โอ้
นี่ตียังไงล่ะบัดเนี่ยสนอกรีบบอกถามเพิ่น นี่ล่ะมันสิออกแปดศูนย์สามซั่น
โอ
มึงจะลืม้แปดศูนย์สามเลย
แปดศูนย์สาม
อืม เอา
บ่แม่นแปดแปดสาม
มันก็ออกตัวนี้ซั่น นี่กูบอกมึงแล้วตัวกูบอกว่าบัดนั้นจังมาเอา
เออ
กูบอกมึง กูบอกมึงแล้วตัวตะมือคนเจอซั่นกูบอกว่าบัดนั้นจึงมาเอาซั่นจังมาเอาซั่น
เออ โอ้ อืม
ที่สัมภาษณ์ห้องสัมภาษณ์กันอยู่ว่าบัดนั้นจังมาเอานะ
เออแม่นอยู่อืม เพิ่นก็เว้าอยู่อืม
บัดนั้นมึงจังมาเอา
เออ
เอา คือสิให้คือสิเลยว่ามันคือสิเป็นตัวนี้แล้วซั่น
อืม
ด่างแปดเส้น มึงจำไว้ว่าด่างแปดเส้น
เออ เออ
บอกตรงๆนี้หันด่างแปดเส้น
เออ
บนหนทางบนทางสามแพร่งบัดนี้
เออ
แล้วก็บอกทางสามแพร่ง
เออ
บัดนี้เนื้อนี่แหละมันเป็นเนื้อเนื้อเอ็นนี่แหละถ้าเขาขันเห็นสีขาวมันเป็นศูนย์นี่พอไหว
โอ้บ่บ่เป็นหนึ่งแม่นบ่
บอบอเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
เออมันมันมากกว่ามันมันใหญ่ไปแต่พื้นแต่พื้นไหม
อืม โอ้อืม เนื้อน่ะยายไป
เนี่ยเนื้อเอ็นละใหญ่ไปขาวจานพันหมด
โอ้
ก็คืออย่างนั้นมันว่ากัน ศูนย์หกสามน่ะ
เออ
บันเออเออเออหกศูนย์สามน่ะ
อืม
มันออกข้างล่างมันออกเจ็ดศูนย์สามข้างบนมันออกเจ็ดเออหกศูนย์สามเนี่ย
เออ
มันคือสไตล์เดียวกัน
โอ้ แต่ว่า
แต่ว่าคันว่านั่นมันเอาคีนอันนั้นแม่นคว้างสบู่ไหม
เออ
ไปปกหอยเขาไหม
เออ
นั่นแหละไปแล้วมันเอาสีบ่แมนตัวนี้ว่ากัน
เออ อืมพ่อเซียนก็เลยว่าเอ่อเพิ่นมาเปลี่ยนเลขให้จากแปดนี่เป็นศูนย์ตัวหนึ่ง
เอาเพิ่นบอกไปด้วย เออ
เอาแปดออกตัวหนึ่งเอาศูนย์ใส่แทน
เขาเรียกว่าถอดเลขถูถอดเลขไปตัวกลางออก
เออ
เพิ่นบอกให้ถอดเลขเพิ่นเรียกว่า ถอดเลขแปดตัวกลางออก
โอ้
เอาศูนย์ไปใส่
โอ้ให้ให้เป็นศูนย์ได้ป่ะเถอะ
เออ มื้อนั้น เพิ่นก็บอกว่า แปดร้อยแปดสิบสามปี
เออ
นี่ล่ะเพิ่นมันตีบ่ออกตัวนี่ล่ะแปดสิบสามนี่ล่ะ
อืม เออเพิ่นว่า
วันนั้นจังมาเอาเพิ่นจังเพิ่นก็ยังมาพอดีก่อนมาน้ำมาแรงมาก
อยู่ เออ
ผ่านมาเพิ่นมาหาอยู่เงียบอยู่เนาะ
เออ เพิ่นก็ว่าแปดเพิ่นอยู่มาแปดร้อยแปดสิบสามปีว่าติ
เพิ่นมา เออ
อืม เอาละอืม อัน เฮาละไปตีตัวอื่น
เพิ่นไปตีเข้าไปไปตีปลาแปดแปดสามแล้วเนาะเพิ่นว่าแปดร้อยแปดสิบสามปีเนาะ
เออเออแม่นเออ
บาดเพิ่นว่าเพิ่นว่าแปดร้อยแปดสิบสาม
เออ
บาดนี้เขาก็ตีแปดแปดสามบ่ล่ะตั้ง
เออ
ก็เลยว่าตีแปดสาม
อืม
แปดแปดสาม บัดทีนี้ เพิ่นก็ยังบอก บัดนั้นจังมาเอา
เออ
พอมามื้อแลงเพิ่นกับ พอออกสัมภาษณ์วันที่ห้าเนาะ
เออ
ก็มาฝันยามมื้อแลงมาฝันเพิ่นเพิ่นมาหา
อืม อืม
ขึ้นมาแต่เฮียน
อ่า
ขึ้นมาแต่เฮียนมึงจำมึงเด็กมึงนั่นนั่นเลยบ่ล่ะเสร็จมึงตีความหมายว่า
เออ แห่งว่าเฮาเฮาตีบ่ถือเพิ่นเลยมาย้ำให้ไหม
กูเอาดางไม้มึงแปดเส้น เออเพิ่นมาย้ำให้
อืม
เพิ่นมาย้ำให้เพิ่นนั่น
เออ
นั่นเนี่ย
เออ
เพิ่นย่านนั่นนั่น
เออเพิ่นว่าเฮาตีบ่ถือติ
เขาตีว่าถือ
อืม
แปดร้อยแปดสิบสามปี
เออ
บาดนี้ เพิ่นมาย้ำมากูเสียวแปดออกแล้วกูจะเอาศูนย์เขาแทนเหมือนกัน
โอ้อืม
กูไปมาแล้ว